เอาละทุกคนตอนนี้มีใครกำลังเตรียมสอบเข้า ม.4 อยู่ไหมเอาละมีผมแล้วคนนึงเอาละเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าประสบการณ์ในการสมัครสอบเข้าห้องพิเศษ ซึ่งห้องพิเศษเนี่ยมันก็จะ มีพวก SP EP blah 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 อะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่ม.4 โรงเรียนของผมเนี่ยมันจะมีSMTE ผมจำไม่ได้แล้วอะ แล้วก็ MEP หรือ Mini ฮะแล้วก็ MEP Mini English Program นะครับซึ่ง สายที่ผมเลือกก็จะเป็น Mini English Program หรือ MEP นั่นเอง ซึ่งการที่ผมจะไปสมัครสอบได้แน่นอนว่าผมจะต้องเอาคู่มือสมัครม.4 ไปก่อนซึ่งจะมีครูที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์เป็นคนเอาคู่มือหนังสือให้นักเรียนและเนี่ยก็คือผมเนี่ยก็เกิดสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราเรียน MEP ไปเนี่ย คณิตวิทย์เนี่ยมันจะเป็นอังกฤษหมดไหมวะผมก็เลยลองถามครูที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ดูครูที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์เขาก็บอกว่านี่ add ไลน์ไปถามครูคนนี้เลยแล้วก็แบบผมก็ add ไลน์ไปถามครูคนนี้ใช่ไหมแล้วครูคนนี้ก็ โทรมาเลยแล้วเนี้ยพอคุยเสร็จครูที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ย ก็ เหมือนรู้สึกแบบ ครูเขาแบบอยากรู้ไงแบบ
เอ๊ะ ไอคนนี้ จะเข้าห้อง MEP มันพูดอังกฤษได้ปะเหอะ ไม่ได้แล้ว ต้องทดสอบซะหน่อย
นั่นแหละครูเขาก็เริ่ม speak English กับผมมาเลยแล้วผมก็แบบ ฮะงงมีครู สอบอันนี้สอบสัมภาษณ์เหรอผมก็งงไปสักพักหนึ่งแล้วก็พูดกับครูเขาอะไรเนี่ยก็พูดไปพูดมาเรื่อยๆ MEP เนี่ยคือตอนที่ผม ถามครูใช่ไหมแล้วครูโทรมาตอนนั้นน่ะเหมือนครูเขาบอกว่าจะมีวิชาเพิ่มเติมด้วยนั่นก็คือดาราศาสตร์ และครูที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ที่กำลังแบบสอบ แบบทดสอบภาษาอังกฤษผมอยู่ครูเขาก็ถามว่า มีวิชาอื่นอีกไหมแล้วผมก็นึกได้ว่ามันมีวิชาดาราศาสตร์นี่หว่าแล้วผมก็แบบเฮ้ย ลืม ดาราศาสตร์ภาษาอังกฤษว่าอะไรวะ แย่แล้วผมก็เลยคิดอยู่พักหนึ่งผมก็เลยคิดว่าตายแล้วตอบไงดี ไม่นะ ดาราศาสตร์ดาราศาสตร์แล้วผมก็ตอบไปว่า It has a subject that learn about a star. Star? Yes, star teacher, yes yes. อ๋อ อ๋อ แล้วครูที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์ก็คุยกับผมสักพักหนึ่งแล้วทีนี้แหละเขาคุยเสร็จผมก็กลับบ้าน แล้วก็ได้ไปทำการเตรียมเอกสารอะไรให้เรียบร้อยเพื่อที่จะยื่นไปสมัครสอบต่อมาวันยื่นใบสมัครหรือวันที่ 21 กุมภาที่ผ่านมานี่เอง
แม่ผมก็ได้พาผมมาส่งที่โรงเรียน
คือตึกที่ผมไป ยื่นใบสมัครเนี่ย มันจะมีห้องประชุมอยู่ด้านบนส่วนด้านล่างมันก็จะเป็นโรงอาหารใช่ปะนั่นแหละคือต้องไปตรวจสอบใบ สมัครก่อนว่าแบบที่โรงอาหารว่าแบบ เอาอะไรมาครบไหมตามกำหนดไหมและนั่นแหละครูที่เป็นคนตรวจเช็คก็เป็นครูที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์เมื่อครั้งที่แล้วอ่ะ นั่นแหละพอตรวจเสร็จปุ๊บครูที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ก็บอกว่าเอ้ยหนู มีสอบสัมภาษณ์อยู่นะหนู เนี่ย teacher รออยู่ไปไปไปรีบยื่นใบสมัครเร็วผมก็ โอ้ไม่ ไม่นะ คือที่ผม oh no เนี่ยไม่ได้หมายความว่าแบบผมไม่เก่งอังกฤษแต่ผมไม่พร้อมไงคือผมเป็นคนที่แบบ ขี้อายอ่ะเข้าใจว่าแบบเขินๆอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละเดินขึ้นไปตรงห้องประชุมถือใบสมัครใบอะไรใจสั่นไปหมดตายแล้วจะผ่านไหมเนี่ย ระหว่างที่ผมกำลังยื่นใบอะไรให้เขาอยู่นะฮะผมก็เห็นครูคนนึงแล้วด้วยแบบ มารยาทงามอะเนาะก็คือแบบ เหมือนพ่อสั่งมาว่าแบบนี่ลูกถ้าเกิดเจอครูคนไหนเดินมาให้ไหว้นะลูกอะไรประมาณเนี้ยแล้วผมก็แบบไหว้ครูคนนั้นแล้วครูคนนั้นก็แบบไหว้ตามแล้วครูที่แบบกำลังตรวจเช็คใบสมัครก็หันไป ครูถามว่าอ้าวลูกศิษย์เหรอครูนั้นก็บอกไม่ใช่ครูบอกอ๋อนึกว่าลูกศิษย์ ไม่ใช่ลูกศิษย์ก็ไหว้ได้ไหมและทีเนี้ยพอครูแบบก็กำลังตรวจใบสมัครอะไรเสร็จใช่ปะครูที่แบบเดินมาที่แบบผมไหว้ไปเมื่อกี้ก็อยู่ดีก็มาถามว่านี่หนูทำไมมาสอบ ทำไมมาเลือกสอบ MEP ล่ะจ๊ะทำไมไม่ไปเลือกสอบแข่งขันกับเขา SP S อะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ผมก็เลยบอกว่าอ๋อไม่เอาดีกว่าครับไม่เอาดีกว่าครับ ครูเขาเลยถามไปอีกว่าอ๋องั้นชอบอังกฤษเหรอจ้าหนูผมก็ บอกไปว่าอ๋อชอบครับใช่ครับใช่ครับแต่จริงๆตอบไปงั้นแหละพอตรวจเสร็จตรวจใบสมัครตรวจใบอะไรเสร็จก็นั่นแหละครับกลับบ้านได้เย่